มีสินค้า ให้เรียบร้อย มีแผนการตลาดที่มึงสามารถที่จะกระจายของแสนชิ้นล้านชิ้นได้ แต่มึงมาตอบกันว่าทำยังไงทำไม่แปลไม่มีเวลาทำมันเพี้ยนมนุษย์อะ เพี้ยนนะเว้ย ขนาดเขาทำลายข้อจำกัด มึงยังหาเหตุผลให้มึงจนต่อไป คือมึงต้องยอมรับว่ามึงไม่ได้เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย มึงเกิดมาในตระกูลที่ยากถูกไหมแต่ระบบธุรกิจเครือข่ายเขาก็แก้ปัญหาให้มึงแล้วอะเข้าใจใช่ไหมมันให้โอกาสนะเว้ยถูกไหมล่ะมันให้โอกาสเราอะ โอกาสที่แบบ มึงไม่ต้องตายแบบยากจนก็ได้นี่นิด ถูกปะล่ะสินค้าก็มีระบบก็มีเช็ดแม่มีคนสอนอีกทำไมยังเลือกที่จะจนอ่ะทำไมเลือกที่จะตื่นหกโมงเช้าไปทำงานไปเป็นลูกจ้างเขาอ่ะไปขายแรงวันละสามร้อยมึงบ้าหรือเปล่าเลือกเองหรือเปล่าห่วงแต่จะไม่มีเงินใช้หนี้ห่วงแต่จะไม่มีโบนัสแต่ไม่ห่วงเลยว่าตัวเอง จะต้องจนไปตลอดชีวิตไม่เคยกลัวเลยคนมันเพี้ยนปะเพี้ยนเข้าใจคำว่าเพี้ยนไหมพวกเราเนี่ยแหละกลัวกันไปเองซึ่ง มีสินค้ามีแผนการตลาดให้มีระบบให้ตอนนี้ มึงไม่เสี่ยงอะไรเลยนะนี่